Hi everyone, everything's about today tonight. สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย มื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้เราสิได้เดินทางกลับแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงเนาะทุกคน เพราะว่าเราสิอยู่ต่อก่อน เพราะว่าเราสิไปบริจาคของ บริจาคข้าวเสื้อผ้าอิหยังหรือว่าเป็นขนม ให้คนทุกข์ยากเนาะ เอื้อยอ้ายเพิ่นมาแต่อเมริกา แต่ว่าเพิ่นพามานี่แหละทุกคน เพิ่นสิพาไปบริจาค แต่ว่าอาริตากับไอ้เผิงสิกลับก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นสิเมือบ้าน เพิ่นสิเมือบ้านเพิ่นสิเมือวันเกิดพ่อเพิ่นเนาะ เราก็สิได้กลับกับพวกบ่าววาย เพราะว่าไอ้ซีเพิ่นบ่ได้เอารถตัวเองมา ต้องได้มานำ ต้องได้เมือนำหมู่นะเพราะว่าอาริตาเพิ่นสิกลับก่อน ป้าตอนนี้ก็ บรรยากาศดีแฮงเนาะทุกคน กำลังสิย่างไปหาเอื้อยรอน เพราะว่าเพิ่นชวนถ่ายรูป สวยมากค่ะ ก็จะเป็นห้องเอื้อยรอนเนาะ เราย่างขึ้นมาก็บ่ไกล ฮอดเลย Hi สบายดี เยอะสวยแท้เนาะ
เจ้าหน่อยสิมาใส่สูงคือ
ป้าเจรอนสวยอหลี
ถ่ายรูปซื่อๆ
มื้อนี้ อย่าปากพอวิกสิตื่น บายดีนะบ้าล่ะ บายดี
เยอะถ่ายคลิปเลย
เยอะถ่ายแต่ว่า
อันนี้
โดยเพราะว่า เฮาอันนั้นเนาะทุกคน เฮาบ่ทันได้กลับตอนนี้แต่ว่าเจรอนเพิ่นชวนถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อนแล้วเฮาสิหลังจากถ่ายรูปแล้วก็สิ ไปไสก็เออรอน ฮะ ถ้าพวกไอ้วิกตื่นหรือว่าถ้าไอ้ไมโกกับเอื้อปุ๋ยตื่นเนาะทุกคน เฮาจึงสิออกเดินทางไป ซื้อของซื้อขนมข้าวต้มอิหยังแหละที่เอื้อยอ้ายเพิ่นสิไปบริจาคหั้นแหละเนาะทุกคน น้อยงามบ่
เนี่ย
หอมหน่อยหน่อยดิ หอม
เปิดไว้
ละฟ้าหอมหน่อยก่อนหอมก่อน
เปิดไว้ก่อน
มันแจ้งแล้วนี่หอมก่อนหอมก่อน
มาหา
หอมก่อนตีล่ะไม่ไป เอ้ย
เปิดไว้ก่อน
ใช้เปิดอ้าวเปิดเปิด
มันได้เกิดไม่ได้หลุด
ว้าวมันน่าเก่งเว้ย ป้าเจรอนทำเล็กหน่อยอะไร เมลอนคือเล็กหน่อยนี่เนาะ
บอก
เอา
บ่แม่
โมบ่แม่น
สลิงกับแฟนบอโตเพิ่นก็ ล่างยางมาเนาะทุกคน
อย่าหาใน
โดย
ปฏิเป็นนะ
ไปคือเป็ดเนาะ
โอเค
เคินหา
ป้าสาวๆผู้ บรรยากาศดีดีเนาะเออร้อนเนาะ ป้าผู้สาวมาแต่ทางไหนเดียวผู้ ลาล่าแต่ว่าหันขอลายเส้นแน่เลย
อลิจ้า
ขอลายเส้นแน่ ป้าสวัสดีสลิงสลัด
คอยเป็นบริการแล้ว
ป้าจะเป็นมิตรภูงามๆสลิงคือมาถ่ายหนัง MV อหย่างนี้เนาะแบบคือมาถ่ายหนังละครอหย่างนี้นะ
คือดาราอันนี้
เออ
โอ้พี่ลึกนะ
โอ้ยใครอยากได้ลายเส้นเล่าถาม
ถ่ายอยู่ใส่นี่
ผู้สาวหน่อยอยู่ไสดิ
ข่อยก่อนเด้อ ที่ไหนที่มาใส่สูง
ไปตี้สิถ่ายอยู่ใส่
ผู้สาวหน่อยทางไหนเด้
คืนหลาย
แบ่งในที่
คลิปนี้ก็สิพาสาวๆเพิ่นไปถ่ายรูปเนาะทุกคน
ใส่อันนั้นบ่ได้คือสิจ้ะ เอาอาริตามาตื่นเหรอ พยายามจะ
ย่างเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นก็สิออกมาเลยหั้นนะเพราะว่าเพิ่นสิเมื่อบาท
นี่ดิ
ถ้าไปทายอยู่ระเบียงอยู่ห้องกันเด้สิทายอยู่ระเบียงอยู่ห้องกันเด้
แน่
ของคน
ไปซั่น
อย่าอันนั้นได้อย่าหอมได้ ว่ากูสิตื่น
ป้าสลิงเซ็กซี่มาก
ของคนคนนั้นน่ะ
เออมีแต่ผู้งามๆสาวซ้ำหน่อย ถ่ายอยู่ไสในห้องบ่ ถ่ายในห้องบ่ โอเค ไปทุกคนญาติไอ้บิ๊กตื่น ป้ากินข้าวแล้วบ่นี่ ข้อยกินอันนั้น
โตหันหน่อยๆนึงเนาะ
โอ้ยน้อยจังได๋ตุ้ยนี่ ป้าบรรยากาศบ่นี่ถือว่าเลิศ ห้องเอื้อยรอนนี่สุดยอด นี่เด้อไผอยากมาดินหรือว่าเอื้อยอ้าย FC ที่อยู่อเมริกาหรือว่า อยู่ไสก็ตามแหละทุกคนที่เห็นคลิปนี้ใครอยากมาพักผ่อนก็สามารถมาได้เด้ออยู่ท่าแตง
อุ้ยตัวนี้มัน
ท่าแตงรีสอร์ทนะจ๊ะ วิวดีอาหารแซ่บ ผู้ สวยมากค่ะ
เจริญ จะมีน้ำหอมของเขาสีได้น้อยหนึ่งคนซื้อมา
ป้าหาสิถ่ายรูปก่อนเนาะทุกคน
กับบ่มีเนาะมีแต่สตางค์
นี่มาพี่มาพี่เจ้า อุ้ยเสื้อมาสิเฮียลูก
หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสอง
แบบว่าเอาแบบเปลี่ยนแนวเมืองหนากันเอือปุยกันเอือปุยก็เอือดอนกันหงอกเมืองกันสินะ
หนึ่ง
สิบ่
แมน
เฮาเลยจ้ะ
จังหน่อยจังหน่อยไอสิทีมกล้องวันนี้ได้ให้ผมจะทายกันเอง หนึ่งสองสิแบบนะ
โอเค
หนึ่งสอง เอาหนาวแบบ
มิ
สิก็ได้เอ้า
หนึ่งสอง
มินิฮาร์
โอเค
ปุยแบบสู้ชีวิตขนาดแล้วว่าสู้ๆแล้ว
ได้อยู่บ่ โอ้ยวันด้าอย่าบังพี่ลูกโอ้ยวันด้ามาบังเว้าน้ำกองอีก
เด เด
โอ้ได้ที่ทั้งหน้าจังงามี
บายด
คือ
ได้อีกก่อนก็แล้ว
เอาแต่ห้องไทย
ได้อยู่ได้
มัน โอ้ยทุกคนสุนมุน
คลิปนี้ก็เป็นก็คือโคมเนาะ
แมนคลิปนี้เป็นคลิปแบบ มาเคยเรานั่งแบบเนาะมาถ่ายหูสบายดีกับปุ
ไป้ดิ
ย
สลิงเขา
กับปุ้ยง่าเป็นพิเศษบ่นี่
ทำดารานะสลิง
สลิงกับปุ้ยแล้วก็รอนนี่3คนเพิ่นนี่เนาะเลิศเนาะ
เออ เบิ่งสุดติ
แหละ
เบิ่งนะ
เกิดกับน้องเพิ่น
โอ้ยลูกก็ได้
เด้อ
วันดาก็อยากจับโก
สลิงนั่งแบบแต่ว่านี่
หนึ่งสองสาม
สวยค่ะ
เออคล้ายเสือผาเนาะตั้งเบียบเสือผา
แมน
หนึ่งสองน้องน้องฮันมาเบิ่งอย่างนี้
ตอนนี้ไอซีไอบิ๊กไอผึ่งไอโตยังไม่ทันลุก
ใน
อะไรโกะก็ยังนอนอยู่
หนึ่งสอง โอเคหนึ่ง
หนึ่งสองสามสามหน่อยมาแล้วมาแล้ว
ฟ้าวฟ้าว
โอ้วันดาถ่ายให้เห็นเนี่ยได้วันดา
สบายดี
เออ โอเคหนึ่งสองสาม สามโอเคหนึ่งสอง โอเค
ได้แล้วบ่
หนึ่งสอง เอาหัวหัวเอ้
เดี๋ยว ตอนด้วยอีนี้ก็ถ่าย
เออ
แปดนะ
โอเค
ขาแต่อาริตะ
ขอโทษ
น้องบิ๊ดน้องบิ๊ดแต่นี่เด้อเบิ่งเด้อแป๊บนึงเออ
วันน้ามาไม่จับกล่องมา
เอามาไอ้ตัง
ตั้งอันนี้ก่อน
โอ้โห
โอโต้ให้น้องเลยเด้อ โทรศัพท์น้องไอ้บ่ได้เอามาให้บ่
บ่ยังเอาเปิดแล้วเน็ตมันก็ซ่า
บรรยากาศดีถ่ายรูปก็งามวิวก็สวย
เอล่า
น้องนี่ก็
เอล่าเต้นแล้วบ่
ไหวก่อนอุ้ยตื่นแล้วเด็กหน่อย
นั่นแหละ
น้องอยากถ่ายกับเอล่า
มาถ่ายรูป
แต่วันหน้าพ่อแหละ วันด้าอย่าเห็นแนวนั้น
อัพแต่หมุนแต่หนีอย่างเดียวบอกเพราะว่าไอ้ใส่ฟิลเตอร์บอก
อ๋อ
โอเค โอเค
พวกมัน
โอเค thank you
มันจะหัก
มาไปที่เขาก่อน
เออรอนไปไหม
วันดาก็โสขนาด
อุ้ยสวย
ปุ้ยไปเขาก่อนเจ้าถ่ายรูป
ซะหน่อยพอใจขนาดซะหน่อย
อ่ะ จับให้คนนี้
คือสิแบบ
โอเค
หัว
ค่ะแหละ
ลิต้า
เออ
อยู่บนหนองคายเห็นไหม
มาถ่ายรูปพักเอ้ยเอล่ามาถ่ายรูปแน่
บรรดาลูกมันเปื้อนลูกลุกขึ้นเลย
อันเอา บอกให้เอล่าเอาแว่นตาดำใส่
ไปมาถือกล่องหน่อยสิมาถือกล่องหน่อยสิมา
อยู่ในกระเป๋าอันอยู่ในปึกแบกป่า อยู่บางอยู่หลังแม่
อยู่ห้อง
สวย
เจ้าอยู่ห้องแม่เจ้า
ไอเฮียงโตเออเฮียงโตโอเค
ทางนี้ก็เป็นมือกล่อง
เอล่า
หลังจากพวกเรา ถ่ายรูปแล้ว
Can you grab my sunglasses in the case in my backpack
ถาพวกไอ้บิ๊ก ไอ้ซียังตื่นกะสิไอ้ไมโกตื่นแล้วกะสิพากันออกไปเนาะ ออกไปซื้อของไปบริจาค
Thank you หนึ่ง
ปุ๋ยกับไมโกเพิ่นสิไปบริจาคของให้เด็กน้อยเนาะทุกคน
แบบว่าพยายามให้นาซองแดดขางหนึ่งค่ะนะ
สวยมากคุณแม่
สองสาม
เป็นยังไงลูก
เพื่อรูปสวยเราลงทุนมาก
คุณคนหันนะ ตุ่นขึ้นได้นี่
ลูกสองได้นี่
เนี่ยไปซ้ายเสือสอนซ้ายเสือสอน
แม่ลูกสองบ่แม่จะอุ้ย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 กระดิตี
จะสอน บอกกันนั้น
โอเค
บ่เห็นหู
หันข้างไปอีกเอียงอีกหน้อยนึง
คนไปเปรี้ยวให้ไพ่กายเขารู้สึกเสือของมันอาบขนาดตอนนี้
บ่หนาบ่เลยหมิ่นน่ะธรรมดาบ่สลัด
สอง
วันดา
มันเป็นน้ำหอมเลย
ดักหนา
เอาทุกคนเฮาถ่ายรูปก่อนเนาะ
ไว้หนาน้อยนึง
สองข้อเสียหน่อยหนึ่ง
คลิปนี้ก็ มีแต่ถ่ายรูปไปแหล้ว
จะถ่ายหู
ยืดโต
โคตรจวยโคตรสวย คอยเห็นไทยกับเจ้าหูบ่ทันนี่
คลิปนี้ก็
บอมันต้องเอาเครื่องนึงนะมันจะงาม
บ่มีหยังเนาะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปพาสาวๆมาถ่ายรูปเนาะทุกคน
นวลได้
บ่ทันได้เมื่อซ้ำบ่ทันมาถ่ายรูปก่อน
ไออยู่
พากันเลือกรูปแล้วส่งให้ได้หลอบให้ได้จ้า
บอ
เบอร์โทรศัพท์
ไปเอาลูกกระแตงเลยเด้อ
แตง
ให้คนอื่นหลอดเนี่ยนะ
อืม
สวยเนาะ
อืม
สวยดี
อืมงามดิ อืมใจมันงาม
บ่ได้
อืมเออ อืม
เขามักรูปนี้งาม
อืมไปเอาเห็ดจะสิไป
เนาะ
อืมไปตีเห็ดจะสินะ
ถูบหน่อยหันงามๆออร่าขนาดเด้อ
มาสิถ่ายให้
เอามุมคือเจ้า
โอเค
ขออยู่เบื่ออันนี้เด้อ
มุมแบบซาลิงก็ข่อยบ่
เออ โอ๊ย
อยู่ลมบ่ได้อยู่นี่
อยู่นี่แหละแบบเจ้า
นี่แหละ เอาไปใหม่
โอ้ยไม่เป็นไร
พี่นะมาอยู่กลางๆพี่นะมันเห็นตัง
เอล่า
เอาเด้อ
แนวเบื้องหนา
โอ้
1 2 3เอาอีก1 2 3เปลี่ยนโหลด1 2 3โอเคเปลี่ยน เปลี่ยนจ้า เปลี่ยน
ยังกัน
เย็ง
ได้อีบ่เบิ่งก่อน
หูซึกอีไหน
เขาว่าไปยืนอยู่รุมนะจะงาม
มันบ่ได้แซงก็บ่ได้
ไอ้
แม่นมันจะแสงเขา
มันคือบ่ได้คือหมูเนาะ
อืม
สบายดีนิต้าผู้
นี่จะบ่คอยบอกงาม
เนาะเขาคือไทยเขาบ่ได้วะ มา
ไปยืนหันอยู่รุมพุ่นนะ
ทายให้คนในบาท
ลงไปอยู่รุม
เจ้าน้อย
นึงมา
โอเค
แม่ไทยกับสลิงพอเลย พอเลย
อยู่ข้างนี้แต่ว่าเดี๋ยวอยู่
นี่ เด้อเบื้องนี่งาม เอาเด้อ one two three เปลี่ยน แบบนั้นแหละ
ความรู้สึกบ่ค่อยงาม
หนึ่ง <laughs> 1 2 3เปลี่ยนได้จ้า เปลี่ยน แนมหนากันเบิ่งหั่น โอเค
ไปตาใครลูกคนแน่ลูกคนนะโอ้
นี่เบื้องนี้จะงามเห็นบ่
อยากถ่ายน้ำ สองหูบเลยพอเลยไปเลย
ถ่ายให้นิต้าเนี่ย
มา
โอ้เจ้าบ่เอาอีกบ่
ไปน้ำห้องเนาะ
บอกกับเอล่ากับนิต้าไว้เนี่ยสองหูบพอเลย
ไปไหม
Ella, they shot two pictures.
มา
ไปถ่ายกับสลิงแน่ไว้
ขอถ่ายน้ำแดง
นิตาอุ้ยนิตาก็เขียดตอนนี้บริทายหู สบายดีเอล่า
คนตุยเขียด
สวย
โอ้หาอีแล้วมาแม่นยอมาถ่ายกับสลิงได้มะ
ไปทายหูก่อนเพิ่นอยากทายหูเพิ่นบ่ได้หู
ไป
เจ้าน้อยเอ๋ยสิ
เลย
กับเอล่าสิถ่ายให้ผู้
ถ่ายให้
แล้วไปใช้น้ำป้าไป
เดียวเลย
เจ้าน้อยเอ๋ยสิถ่ายให้กับเอล่าสองคนเจ้ากับโพสสองคนจ้ะ
อืม นี่ก็เป็นอาหารสาว
นะ
นี่
เอาสองหูบเลยสิไปเลยสาวสิไทยให้สาวซื้อกล่องมาอยู่
ข้าวเปียก
โอเคกล่องสลิงแห้งงามไปล่ะเขาไปดิ
สาวสิไทยให้มาเอล่า
สามคนจ้ะ เอาเด้อ เอาเครื่องโตก่อนหนึ่งสองสามเอาอีก
มันก็บ่มีหยังหลายเนาะถ่ายเบื้องหลังสาวๆถ่ายรูปเดียวแต่ว่า
หนึ่งสองสาม หนึ่ง mini heart แน่ หนึ่งสองสามสวยสลิงกับเอล่าคือไอ้กับน้องนี่เอาแล้วเอาอีกเอาอีกหนึ่งสองสาม
เปลี่ยนกระโปรงก่อน
โอเค ได้บ่เบิ่งก่อน
มาสีไทยก็เอล่าบอลหรือสีไทยผู้เดียว
ใครนะมามีบอก
เอาทายเพิ่นแน่สองคนเพิ่นนั่น
ใครนะมามี มา
เด้ปะปุ๋ยกับเอล่าสามคนเพิ่นเอา
มาใครนะมามี
โอ้สามคนโอเค
ไปเอล่าไปทายสามคนจ้ะ
Come on.
ให้งามๆสองคนจะกับโพสสามแม่ลูกจ้ะ สวย
ว้าวหนึ่งสองสาม
เฮ้ย ฮอนแลด เมื่อย คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ เป็นคลิปแบบถ่ายรูปแล้วก็เบื้องหลังซื่อๆต่ออีกคลิปหนึ่งซะตอนเราสิไปบริจาค คลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เด้อจะได้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้หนังหน่อยเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
กับแม่กันที่